ลูกเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2516 ที่บ้านธรรมประสิทธิ์วัดปากน้ำภาษีเจริญ เอาครูแม่ใหญ่บวชได้4 พรรษามั้ง โดยมีคุณครูไข่มุกโกลสุดเป็นกัลยาณมิตรคนแรก ลูกมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่บ้านธรรมประสิทธิ์ 4-5 ครั้ง จนกระทั่งเมื่อหลวงพ่อและคุณยายอาจารย์ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม หรือที่ตั้งหรือที่เป็นวัดพระธรรมกายปัจจุบันนี้นะจ๊ะ เพื่อนคนหนึ่งก็มาชวนลูกซื้อที่ดิน ที่ติดกับศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม เพราะต้องการอยู่ใกล้วัด เมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว ลูกก็ตกลงใจซื้อทันที แต่เมื่อวัดต้องการขยายพื้นที่ ลูกก็ถวายที่ดินผืนนี้ให้เป็นสมบัติพระศาสนาทันทีเช่นกัน สาธุนี่เราจะเป็นราชินีที่ดิน ในภพชาติต่อไปถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นราชาที่ดิน ซึ่งปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับอาสมบัณฑิต ลูกมีเรื่องของน้องชาย ที่มีอาการรอดตายได้ ยังปาฏิหาริย์มากราบเรียนค่ะ เมื่อวันที่ 11 11 มีนาคม 2548 ก็เดือนที่แล้ว น้องชายของลูกป่วยมาก มีอาการท้องอืด แน่นจนนอนราบไม่ได้ ต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลา ถ่ายอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ แพทย์สงสัยว่าลำไส้อุดตัน ต้องรีบทำการผ่าตัดด่วน แต่ว่าเมื่อหมอเปิดหน้าท้องเข้าไป ก็ไม่พบบริเวณที่ลำไส้อุดตัน แต่พบว่าตับอ่อนและลำไส้ บริเวณใกล้ตับอ่อนบวมอักเสบมาก ลำไส้จึงไม่ทำงาน ของเสียในกระเพาะและลำไส้จึงออกมาไม่ได้ หมอก็ ต้องรีบปิดหน้าท้อง เพราะคิดว่ามันเป็นอย่างผ่าไปก็ไปเจออีกอย่าง เมื่อรู้แล้วก็ปิดเลย ไม่กล้าไปแตะอวัยวะภายในมาก เพราะกำลังอักเสบอยู่ คุณหมอที่ผ่าตัดพูดว่า ถ้าผ่าตัดเข้าไปแล้ว เห็นลำไส้อุดตัน ยังสบายใจกว่า เพราะตัดที่อุดตันแล้วต่อลำไส้อย่างง่าย แต่นี่ลำไส้และตับอ่อนบวมอักเสบมาก ดังนั้นภายใน7 วันนี้ หมอยังไม่รับรองความปลอดภัย แต่ยาปฏิชีวนะแล้ว ลำไส้และตับอ่อนหายอักเสบได้ ก็ นับว่าโชคดีแล้วก็โหมยาปฏิชีวนะเป็นอย่างมาก ลูกดูแลน้องชายอย่างใกล้ชิด หลังผ่าตัดก็มีโรคแทรกซ้อน น้ำท่วมปอด ลูกมีความหวังแค่ 50% ลูกระดมบุญทุกบุญที่ลูกทำมา คือระลึกนึกถึงบุญ อาราธนาหลวงปู่ยาจารย์ที่คุ้มครองเขาด้วย โดยเฉพาะบุญที่ลูกดูแลพระภิกษุอาพาธและผู้ป่วยทั่วไป ให้คุ้มครองน้องชายลูกด้วย สภาพน้องชายขณะนั้น ต้องใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ เพราะปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือด เหลือประมาณ 88-92% เท่านั้น ค่าปกติ 98-99% มีสายต่อเข้าไปถึงกระเพาะเพื่อระบายของเสียออก แต่มีของเสียออกมาได้น้อยมาก ใส่สายสวนปัสสาวะก็มีเลือดสีแดงออกมาปนกับน้ำปัสสาวะ ต้องงดอาหาร ให้แต่น้ำเกลือกับยาปฏิชีวนะเต็มที่ หวาดเสียวเนอะ หนึ่งคืนหลังผ่าตัด ถึงแม้น้องชายจะรู้ตัว แต่ก็พูดไม่ได้ กระสับกระส่าย ทนทุกข์ทรมาน ลูกก็ต้องนั่งเฝ้าข้างเตียงตลอดเวลา เมื่อประมาณเวลาตี 3ของวันที่ 13 มีนาคม น้องชายแสดงกริยาว่าจะบอกอะไรบางอย่างแก่ลูก ลูกจึงส่งปากกาและกระดาษให้เขียนว่าต้องการอะไร น้องชายก็เขียนว่า นอนไม่หลับเลย <laughs> ทรมาน แล้วก็อยากตาย ลูกใจหายแต่ก็มีสติ เตือนน้องชายว่าอย่าคิดอย่างนี้รู้ไหม นี่ไม่ใช่ความคิดของฝ่ายบุญ เป็นความคิดของฝ่ายตรงข้าม อย่าให้มันเข้ามาช่วงชิงใจเรา ให้นึกถึงบุญที่เคยบวชเรียนเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ นึกถึงบุญทอดกฐิน บุญเสาแก้ว บุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวภายนอกและภายในสิ นี่เป็นยอดกัลยาณมิตรเลยใครอยู่ข้างๆคนป่วยเนี่ย ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ ลูกพูดถึงบุญทุกบุญ กระซิบที่ข้างหู แต่นางชายของลูก ส่ายหน้า น้ำตาไหล ยืนยัน เหมือนจะพูดว่า มันทรมานเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว ลูกก็รีบโทรบอกพระน้องชายที่อยู่เชียงใหม่ ที่พนาวัดนั่นแหละ <laughs> ให้รีบพาแม่มาเร็วๆพระน้องชายบอกลูกว่า ให้ทำบุญองค์พระภายในทันทีอย่างรีบด่วนให้ได้กี่องค์
22 องค์
10 องค์ในวันนี้ และโทรหาผู้ประสานงานจัดการให้ด่วน รีบโอนเงินทันทีอย่ารอช้า <laughs> โดยสร้างถวายหลวงปู่1 องค์ หลวงพ่อธรรมชโย1 องค์ หลวงพ่อทัตตชีโว1 องค์ คุณยายอาจารย์1 องค์ คุณยายทองสุขสำแดงปั้น1 องค์ และชื่อน้องชายที่ป่วย5 องค์ รวมเป็น10 องค์ แล้วก็ถวายภัตตาหารพระ7 วัน ปล่อยปลาและจุดชวานบุญบูชามหาธรรมกายเจดีย์ ลูกจึงบอกบุญนี้กับน้องชายที่กำลังป่วยและน้องสะใภ้ ซึ่งเขาทั้งสองก็เต็มใจ และเมื่อพระน้องชายเดินทางมาถึง น้องชายที่ป่วยก็ได้ถวายปัจจัยกับพระน้องชายด้วยมือของเขาเองด้วยความเคารพ พระน้องชาย ลูกมายืนอยู่ข้างเตียง จับมือน้องชายที่ป่วย พูดให้นึกถึงบุญ นึกให้ลมหายใจเนี่ยใสเป็นแก้ว เข้าทางช่องจมูก ไปถึงศูนย์กลางกายฐานที่7และกลั่นศูนย์กลางกายให้ใส เมื่อหายใจออกเอาธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ที่ศูนย์กลางกายออกให้หมด พระน้องชายพูดอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงเศษ น้องชายที่ป่วยก็รู้สึกโล่งๆมันน้อมใจไปตามเสียงสักครู่ หลวงพ่อคะ ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ ปรากฏว่าของเสียที่คั่งอยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้ ก็เริ่มเคลื่อนไหว ไหลออกมา ลูกเห็นกับตา อัศจรรย์ใจมาก ของเสียที่ออกจากกระเพาะอาหารไหลออกมาตามสายยางเป็นสีดำข้นเหนียว ไหลออกมาอย่างง่ายดายซึ่งก่อนหน้านี้ แทบไม่มีให้เห็นเลย ส่วนทางลำไส้ก็เริ่มเคลื่อนไหวออกมาเป็นอุจจาระสีดำเหลวข้น เหมือนกับที่ออกมาจากกระเพาะอาหาร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ลำไส้ไม่ทำงานเลย อุจจาระสีดำเหลวไหลออกมาประมาณ30 ครั้ง จากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้น หน้าที่บวมเขียวคล้ำก็ค่อยๆมีสีแดงขึ้น ลืมตาได้อย่างอัศจรรย์ รวมอยู่โรงพยาบาล20 วันจึงออกจากโรงพยาบาลได้ น้องชายที่ป่วยไล่ฟังภายหลังว่า เมื่อพระน้องชายไปพูดอยู่ข้างเตียงนั้น ความรู้สึกอย่างอื่นไม่มี มันว่างไปหมด มีแต่หูเท่านั้นที่ได้ยิน ก็น้อมใจตามเสียงที่พระน้องชายพูดให้นึกถึงแต่บุญ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เชื่ออานุภาพบุญ แต่ทำบุญเพราะความเกรงใจคุณแม่ ไม่ได้ปิติในบุญที่ทำ ถึงแม้จะเคยสร้างพระธรรมกายประจำตัวภายนอกเจดีย์มาแล้ว ก็รู้สึกเฉยๆทำไปเพราะเกรงใจพี่สาว แต่การป่วยครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของน้องชายลูกเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากถวายปัจจัยสร้างองค์พระธรรมกายภายในจำนวน10 องค์ และส่งกระแสใจน้อมตามคำพูดของพระน้องชายนั้น ของเสียก็ไหลออกมาจากกระเพาะและลำไส้ อาการที่เคยอึดอัดในท้องทรมาน ทุรนทุรายก็หายไป และก็พูดว่า ทีนี้เชื่อแล้วว่าบุญมีจริง ช่วยได้จริง ชีวิตต่อจากนี้ไป จะตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ที่ผ่านมามันเต็มที่ สร้างบุญสร้างบารมีตามอย่างคุณแม่ และก็กราบขอขมาพระน้องชาย ที่เคยล่วงเกินในกายวาจาใจ ซึ่งก็ทำให้ลูกมีความสุขมาก คุณพ่อของลูกเป็นคนใจบุญใจดี ใจกว้าง ชอบทำบุญกุศล ชอบช่วยเหลือคน เป็นผู้นำชักชวนคนสร้างโบสถ์ที่วัดใกล้บ้านจนสำเร็จ เคยเสี่ยงชีวิตว่ายน้ำขณะที่น้ำท่วมหนัก เพื่อเอาอาหารไปถวายพระที่วัด สาธุเพราะพระไม่สามารถออกมาบิณฑบาตได้ แต่อดีตเคยดื่มสุราสูบบุหรี่บ่อยครั้งภายหลังเลิกได้ เพราะลูกขอร้องให้เลิก สุขภาพด้านอื่นๆก็ทั้งแข็งแรงดี ถึงแม้เป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ก็สามารถควบคุมได้ แต่เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2545 ขณะอายุ 75 ปี คุณพ่อก็ละสังขารไป ซึ่งลูกก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต คุณแม่ของลูกเคยผ่าตัดต่อมไทรอยด์2 ครั้ง ผ่าตัดช่องท้อง3 ครั้ง เคยล้มจนกระดูกสันหลังทรุดไป2 ข้อ กระดูกพรุนเวลาอากาศหนาวจะปวดกระดูกตามตัวมาก เวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าช่วย แล้วก็ยังมีก้อนเนื้องอกที่เยื่อหุ้มสมองประมาณ1 เซนติเมตรอีก แต่ผ่าตัดไม่ได้ แต่ปัจจุบันคุณแม่มีอายุประมาณ73 ปีแล้ว เป็นหลายอย่างนะ คำถาม บุญใดที่ทำให้ลูกได้มาเจอหมู่คณะตั้งแต่ยุคบุกเบิก มีคำพูดที่ว่า คนที่มาเจอหมู่คณะยุคแรกๆส่วนใหญ่จะเป็นทหารพระราชา ส่วนพวกที่มาเจอหมู่คณะยุคหลังๆคือพวกกุลบุตรกุลธิดา และกองเสบียงชั้นเยี่ยม คำพูดนี้จริงหรือไม่คะ ลูกอยากจะทราบว่า มีตัวแปรใดที่ทำให้แต่ละคนมาเจอหมู่คณะ ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน และต้องสร้างเหตุอย่างไรให้สามารถเกิดมาเจอกับหมู่คณะ ในช่วงที่เหมาะสมกับตัวเองคะ บุพกรรมใดน้องชายจึงป่วยหนัก ตับอ่อนและลำไส้อักเสบ บวมจนอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ ขณะที่พระน้องชายลูกมานำน้องชายให้นึกถึงบุญ และนึกถึงศูนย์กลางกายฐานที่7ทำไมถึงมีของเสียสีดำๆไหลออกมาได้ แล้วอาการของน้องชายลูกก็ดีขึ้นค่ะ หากไม่ได้สร้างองค์พระให้น้องชาย น้องชายจะเป็นอย่างไรบ้าง และหากน้องชายสร้างองค์พระเพียงองค์เดียวจะรอดไหมคะ การสร้างองค์พระถึง10องค์ บุญจะแตกต่างกับการสร้างเพียงแค่องค์เดียว10เท่าไหมคะ และบุญที่ได้สร้างพระให้กับมหาปูชนียาจารย์ กับสร้างให้ตนเองจะได้อานิสงส์ที่แตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ บุพกรรมใดที่ทำให้น้องชายลูกกว่าจะเข้าใจเรื่องบุญมากๆก็ต้องมาเจอเรื่องราวที่ตัวเองเกือบตายก่อน ทำไมเขาไม่เข้าใจเรื่องบุญตั้งแต่แรกๆเลยคะ และต้องประกอบเหตุอย่างไร ถึงจะทำให้ทุกภพทุกชาติ เกิดมาก็เข้าใจเรื่องบุญได้ในทันทีอย่างลึกซึ้งคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการสร้างบารมี คุณพ่อของลูกตายเพราะอะไร ตายแล้วไปไหน เป็นอย่างไรบ้าง บุญจากการว่ายน้ำไปถวายภัตตาหารพระด้วยความยากลำบากนั้นจะมีอานิสงส์อย่างไร และส่งผลอย่างไรในปรโลก บุพกรรมอะไรทำให้คุณแม่เป็นไทรอยด์ ผ่าตัดช่องท้อง กระดูกสันหลังทรุด อากาศหนาวจะปวดหลังและปวดเข่ามาก และเป็นเนื้องอกที่เยื่อหุ้มสมองต้องแก้ไขอย่างไรคะ พระน้องชายและลูกอดีตชาติเคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไร และสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะ และตามมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมคะ นี่ เธอเข้าใจถาม หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ฟังเป็นนิยายเพลินๆลูกมาเจอหมู่คณะนี้ตั้งแต่ยุคบุกเบิกเพราะในชาติที่ผ่านมา ลูกนำมาสร้างบารมีกับหมู่คณะในยุคแรกผังนี้จึงติดมา คำพูดที่ว่า ผู้ที่มาเจอหมู่คณะตั้งแต่ยุคบุกเบิกมักจะเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ส่วนผู้ที่มาภายหลังก็มักจะเป็นกุลบุตรกุลธิดานั้น มีส่วนถูกบ้างแต่ไม่หมด เพราะบางคนในชาติที่ผ่านมาได้ถึงหมู่ มาถึงหมู่คณะช้า ก็ตั้งใจทำบุญและอธิษฐานจิตให้ได้มาสร้างบารมีตั้งแต่เริ่มต้นหรือยุคบุกเบิก ตัวแปรที่จะทำให้ได้มาเจอหมู่คณะที่เหมาะสมกับสภาพของตนเอง คือการสั่งสมบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ตามติดมาสร้างบารมีในวัยที่เหมาะสมกับสภาพของตนเอง น้องชายป่วยหนัก ตับอ่อนและลำไส้อักเสบบวมจนอุจจาระปัสสาวะไม่ได้ แล้วกรรมในอดีตชาติ ชาติหนึ่งเป็นชายหนุ่มมีนิสัยห้าว นักเลง เคยมีเรื่องทะเลาะกับคู่อริ แล้วก็แทงคู่อริด้วยเหล็กแหลมตรงที่น้องชายอักเสบบวมในปัจจุบัน จนทำให้คู่อริเลือดตกในตาย อันที่จริงที่พี่สาวและพระน้องชายแนะนำทำให้เกิดบุญปัจจุบันทันด่วน ไปตัดวิบากกรรมที่กำลังทำงาน ให้หยุดทำงาน จึงทำให้ของเสียสีดำไหลออกมาแล้วทำให้อาการน้องชายดีขึ้น หากไม่ได้สร้างพระน้องชายก็ต้องตาย เพราะกรรมชาติในอดีตนั้นทำให้เขาถึงตายดังกล่าว หากน้องชายสร้างพระเพียงองค์เดียวก็ไม่แน่ว่าจะรอดเพราะบาปนั้นมีกำลังมากกว่าบุญ การสร้างองค์พระ10 องค์ก็ไม่ได้แปลว่าได้บุญ10 เท่าของการสร้างองค์พระ1 องค์ เพราะมีปัจจัยหลายอย่างเช่นเจตนาของผู้ทำวัตถุทานบริสุทธิ์ และปริมาณในสิ่งที่ตัวกระทำเป็นต้น บางคนอาจจะได้บุญน้อยกว่า บางคนอาจจะได้บุญมากกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่า ขึ้นอยู่กับใจใสวัตถุใส อะไรมากกว่ากัน การทำบุญให้กับตนเองก็ได้บุญชั้นเดียวแต่ถ้าทำให้กับมหาปูชนียาจารย์ก็จะได้บุญ2 ชั้น จะเรียกชื่อท่านคือมันจะมีคุณธรรมอีกอันเกิดขึ้น ในการที่ บูชาบุคคลที่ควรบูชา และยิ่งท่านได้ เป็นต้นวิชาด้วย ก็ยิ่ง ไปกันใหญ่เลย อย่างน้อยก็2 ชั้นอย่างน้อยเนี่ย น้องชายกว่าจะมาเข้าใจเรื่องบุญได้นั่นก็เกือบตาย เพราะชาติในอดีตไม่เข้าขาสมณะบัณฑิตเพื่อฟังธรรม จึงจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ต้องหมั่นเข้าหาบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฉลาดในธรรม หรือเข้าหาสมณะผู้ทรงธรรมด้วยความเคารพ และก็ตั้งใจฟังธรรม ทรงจำไว้อย่างดี หมั่นพิจารณาธรรม และปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงธรรม จึงจะทำให้ภพชาติต่อไปเข้าใจเรื่องบาปบุญง่ายไม่ต้องมาเสียเวลาในการสร้างบารมี คุณพ่อลูกตายเพราะหมดอายุไข ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2บุญจากการว่ายน้ำไปถวายทหารด้วยความยากลำบาก จะทำให้ท่านไม่อดอยากยากจนไม่ได้ภพชาติต่อไป แม้จะเกิดทุพพิกภัยแห้งแล้งอุทกภัยน้ำท่วม หรืออัคคีภัยไฟไหม้ ทุกข์ยากลำบากแก่คนอื่นก็ตาม โดยบุญนี้ท่านก็จะไม่ทุกข์ยากลำบากเพราะจะมีคนมาช่วยเหลือ แม่เป็นไทรอยด์เพราะกรรมในอดีตที่โกรธและมักจะไม่ค่อยให้อภัย และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร จะทำให้ถูกผ่าตัดช่องท้อง และทำให้เป็นเนื้องอกที่เนื้อเยื่อหุ้มสมอง เพราะเวลาฆ่าจะทุบตีที่หัว ที่ปวดหลังปวดเข่ามาก และกระดูกสันหลังทรุด เพราะกรรมใช้แรงงานสัตว์ที่แบกของ บรรทุกเกวียนจนมันหนักลากไม่ค่อยไหวในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ตามมาส่งผล จะแก้ไขต้องสั่งสมบุญทุกอย่าง ทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น แล้วก็อุทิศบุญกุศลไปให้สรรพสัตว์ที่เราไปเบียดเบียน พระน้องชายและลูกเคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ตัวลูกมีเศษกรรมเจ้าชู้นะ ชาตินี้จึงต้องมาเป็นผู้หญิงและถูกผ่าตัดมดลูก ชาตินั้นเมื่อบวชแล้วก็เคยเข้าถึงธรรมะในระดับช่วยเหลือตัวเองได้ ประคองตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ด้วยกันทั้งคู่ โดยชาติที่แล้วทำหน้าที่เผยแผ่จ้า
สาธุ